ใน Clip นี้ผมจะมา share ประสบการณ์นะครับ วิธีการถ่าย Portrait Video หัวข้อ Eye Contact ครับ ซึ่งเป็นที่รู้กันอยู่แล้วครับว่า Eye Contact ก็คือช็อตที่ตัวแสดงมองเข้าไปที่กล้องครับ วันนี้นะครับผมจะมาลองแตกช็อตในมุมมองต่างๆ ในการวาง position ของกล้อง เพื่อให้ได้ความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไปครับ เรามาเริ่มกันที่ช็อตแรกที่เป็นช็อต basic ที่สุดเลยครับ ก็คือ eye level shot ครับ ซึ่งในช็อตนี้เนี่ยจะให้ perspective ที่ตรงกับสายตาของคนเรามากที่สุดครับ นั่นหมายความว่าเราพยายามที่จะเลียนแบบนะครับ การมองเห็นผ่านชีวิตจริงของเรานั่นเองครับ ซึ่งในช็อตแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นในรูปแบบของ handheld เนี่ยจะสามารถทำให้ผู้ชมจินตนาการแทนตัวเอง มองสบตากับแบบที่อยู่ข้างหน้าครับช็อตที่ สอง จะเป็น low angle shot นะครับ ซึ่งช็อตเนี้ยผมใช้บ่อยมากๆเลย เพราะว่าช็อตเนี้ยมันจะแทนความรู้สึกให้คนดูเนี่ยรู้สึกได้ว่าแบบที่อยู่ตรงหน้าของเราเนี่ยดูยิ่งใหญ่และดูมีอำนาจเหนือเราครับ ยิ่งถ้าแบบของเราเนี่ยสบตามองลงมาที่กล้องนะครับ จะทำให้ตัวแบบของเราเนี่ยดูมีความสง่างามมากๆเลยครับ วิธีการก็คือให้เราถ่ายเป็นแบบ low angle shot ให้เราวาง position ของกล้องให้ต่ำเข้าไว้ครับ แล้วงัดกล้องขึ้นนะครับ tips and tricks อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเติมเข้าไปในช็อตแบบนี้นะครับ ก็คือการทำแบบ half orbit ครับ และยิ่งเรา half orbit เปิดแสงอาทิตย์นะครับ ให้เกิด flare เข้าที่มุมกล้องเนี่ย จะยิ่งทำให้แบบของเราดูมีออร่าและดูสง่างามมาก ๆ เลยครับ ช็อตที่ สาม นะครับ จะเป็น high angle shot ครับ high angle shot เนี่ยเปรียบเสมือนการ look down ครับ look down ก็คือการมองลงไปข้างล่าง เหมือนเวลาที่เรามองเด็กน้อยที่น่ารักและน่าเอ็นดูคนหนึ่งนะครับ ในช็อตแบบนี้นะครับ จะสร้างความน่าเอ็นดูให้กับแบบของเรามากๆเลยครับ ยิ่งถ้าเกิดแบบของเราเนี่ยส่งสายตาอ้อนวอนนะครับ เข้ามาที่กล้องในขณะที่เราอยู่ใน high angle shot แบบนี้เนี่ย จะสามารถทำให้ผู้รับชมเนี่ยรู้สึกเอ็นดูนะครับและละลายไปกับ character ของแบบที่เราถ่ายอยู่ครับ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือลองให้นางแบบของเรามองไปทางอื่นนะครับ แล้วค่อยๆชายตามองเข้าที่กล้องและทำสายตาอ้อนวอนดูครับ รับรองเลยครับว่าใครที่เห็นช็อตนี้เนี่ยจะต้องหลงเสน่ห์แบบของเราแน่นอนครับ และช็อตสุดท้ายนะครับการถ่ายมองกล้องแบบ Dutch Angle ครับ ถ้าคุณต้องการความ dynamic ความเฟี้ยวความเป็นแฟชั่นนะครับ การถ่าย Dutch Angle Shot แบบนี้เนี่ยจะทำให้แบบของเราดูเท่และดูมีสไตล์มากยิ่งขึ้นครับ โดยเฉพาะการมองกล้องแบบทำหน้า fierce ๆหน่อยนะ เทคนิคการถ่าย Dutch Angle นะครับให้คุณเริ่มสตาร์ทจากช็อต Eye Level ก่อนครับ แล้วบิดกล้องให้ภาพของเราเนี่ยเอียงทำองศานะครับช็อต Dutch Angle แบบนี้เนี่ยสามารถเลือกใช้ได้ทั้ง High Angle Shot Low Angle Shot แล้วก็ Eye Level Shot เลยครับ การถ่าย Dutch Angle และผสมกับมุมมองที่ผมกล่าวมาเมื่อตอนต้น จะสามารถเสริมสร้างความพิเศษนะครับให้กับช็อตของเราได้ เทคนิคการถ่าย Dutch Angle ให้ดูน่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับ ให้คุณลองสร้าง movement กล้องให้มี dynamic ครับ อย่างเช่น การเคลื่อนกล้องเข้าและออกนะครับ หรือการทำ half orbit ผสมผสานกับการทำ Dutch Angle นะครับ ก็จะยิ่งสร้าง movement ให้กับวิดีโอของเราได้ครับ และนี่ก็คือเทคนิคการถ่ายที่ผมใช้บ่อยๆนะครับในการถ่าย portrait video โดยเฉพาะช็อต Eye Contact ครับ ขอให้สนุกกับการถ่ายวิดีโอนะครับ พบกับ Tips and Tricks ดีๆในการถ่ายวิดีโอได้ที่ Benjamin Filmmaker ครับ